สวัสดีครับ วันนี้มาดูไอ้ โนวาแด็ชครับ คันนี้คันเก่าของผมเลยครับตั้งแต่ม.2 เลยครับเนี่ย อยู่โรงเรียนคูเมืองครับดูครับ ไม่ได้ขี่มาปี2 ปีแล้วครับนี่กำลังมาพ่นสีใหม่ครับ จะทำใบแว่นไม่ขี่ใช้งานนะครับ อนุรักษ์ไว้ครับ คันนี้เคยไปลงที่สนามสุรินทร์ แล้วก็สนามน้องแปดนะครับ แต่เขารถแดกกำลังฮิตกันครับ 10 กว่าปีที่แล้ว ไม่ได้ขี่มาปี2 ปีแล้วครับ ตอนนี้ปักติด พ่นสี ช่างเล็กน้องชายเป็นคนช่วยครับตัวเองไม่ค่อยมีเวลา ครับ แล้วก็ใส่เบาะกำลังปั้นนะครับ ลูกสูบก็ยังไม่ใส่ลูกสูบใหญ่ครับ มาใส่150ครับพอขี่ใช้งาน นี่ครับโช้ค กำลังเริ่มใส่ครับโช้คสปริงอาร์ม สองจังหวะ ไม่มีวันตายครับ ข้อดีของมันคือทนทาน ใช้งานง่ายครับอะไรน้อย ข้อเสียก็มีกินน้ำมันบ้างอย่างนี้ครับรอรอบบ้าง แต่ก็เป็นสไตล์ของมันครับ ถ้าคนชอบก็มีสีจังหวะไว้ใช้งานซื้อของส่วนจังหวะไว้เวียนรอบมัน พอเราประมาณมันจัดจ้านเลยครับ ถ้าสีจังหวะเราทำก็จะเสี่ยงต่อ วาล์วขาด ว่าโซ่ลิ้นยานบ่อยหรือว่าปัญหานั่นนี่ แต่สองจังหวะไม่ค่อยมีครับ ถ้าไม่หลวมมากแล้วก็ผสมออโต้ลูป ดีๆครับ ขี่ใช้งานทนแล้วก็ ถ้าเราเปิดกล้องก็จะขี่ลุยฝุ่นให้มากๆแวนจะรวมเร็วครับ ครับ จะคอยติดตามต่อไปครับเราจะใส่โช้คใส่ล้อ ที่แรกที่ว่าจะใส่เป็นดิสเบรกครับทำเดิมเนี่ยแต่ก็มันถ้าเดิมมากไปก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับเอาพอกลางๆครับไม่ถึงกับเป็นรถแข่งมันรถแว้นครับ แต่ก็ขี่ไปตลาดตะลีได้บ้างไม่ให้นะ พอตำรวจไม่น่าเกลียดครับ โอเคครับ ขอติดตามดูนะครับสวัสดีครับ